ในเมื่อสภาวะเศรษฐกิจยังคงผันผวนเช่นนี้ จะมีกลุ่มธุรกิจใดบ้างที่น่าสนใจ สวนกระแสเศรษฐกิจ ธุรกิจด้าน ไอ ที และเทคโนโลยี ตอบรับกับการมาของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในยุคของดิจิทัล สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้ธุรกิจทางด้าน ไอ ที เทคโนโลยีนั้นยังสามารถขยายตัวได้ และเติบโตได้เป็นอย่างดีครับ ผู้คนส่วนใหญ่นั้นหันมาทำธุรกรรมโดยใช้โมบายแอปพลิเคชันกันมากขึ้น เนื่องจากว่าสามารถตอบสนองต่อความต้องการอย่างทันใจของคนรุ่นใหม่ ลูกหลานของเราในอนาคตจะไม่รู้จักธนบัตรและเหรียญอีกต่อไป เพราะทั้งหมดนั้นกลับเข้าอยู่ในสมาร์ทโฟน นาฬิกาหรือแม้แต่สายรัดข้อมือ เปรียบเสมือนกับกระเป๋าเสมือนจริง
ในอนาคตคนไทยอาจจะไม่ต้องพกเงินสดอีกต่อไปนะครับ เพราะว่ารัฐบาลกำลังจะประกาศใช้ระบบ Any ไอ ดี หรือว่าการรับจ่ายแล้วก็โอนเงินแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้เลขบัญชีธนาคาร
จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ Any ไอ ดี ครับ เป็นการทำธุรกรรมทางการเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์กับหน่วยงานของรัฐนะครับ Any ไอ ดี คือระบบการชำระเงินแบบ นานานามนะครับ หรือว่าเป็นหนึ่งในแบบยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์แห่งชาติของรัฐบาล หรือว่า National e-Payment นะครับ
ธุรกิจเก่าๆที่ไม่ยอมปรับตัวไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อย่างโนเกีย ต้องพ่ายแพ้การแข่งขันจากบริษัทที่ยิ่งใหญ่มโหฬาร โมโตโรล่าต้องปิดตัวไปโพลารอยต้องปิดตัวไปโกดักทั้งหลายมันเกิดจากการที่ ปรับตัวช้า จะเห็นได้ชัดครับว่าต่อไปเนี่ย ทุกอย่างมันอยู่บนมือถือหมดเพราะฉะนั้นก็เลยต้องให้ทุกคนว่า ขอให้คิด business model ที่คนรุ่นใหม่เนี่ย จะบริโภคอย่างไรเพราะพวกนี้จะเปลี่ยนแปลงเร็วมากครับ
วันนี้ประเทศจีนนั้นมีอาลีบาบา ซึ่งได้สร้างระบบเครือข่าย ที่สมบูรณ์มากโดยที่ไปเอาพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทขนส่งไม่ว่าจะเป็นธนาคาร อาลีบาบาสามารถที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ได้ในเรื่องของการควบคุมและบริหารงาน
ในโลกใบนี้ยังไม่เคยมีใครคิดทำกัน ก็คือสร้างแอปพลิเคชันที่เอาค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเนี่ยมาใช้จ่าย จ่ายเสร็จแล้วมีรายได้กลับมา แล้วรายได้นั้นเนี่ยมันไม่ใช่ได้แค่ส่วนลด มันไม่ใช่ได้แค่แต้มที่กลับมา แต่มันได้ทบกันมานะทั้งประเทศนะเอาคนมารวมกันทั้งประเทศแล้วมันจ่ายทบกันขึ้นมา มันมีรายได้เดือนละเป็นล้านนะผมศึกษาเรื่อง multi-level network เนี่ยมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ตอนที่ผมบริหารสนามบินที่มันใหญ่และทันสมัยที่สุดในโลก ฝรั่งเคยประชุมกันเรื่องนี้ ว่าจะสร้าง consumer network แต่ปรากฏว่า ยี่สิบห้า ปีผ่านไป ยังไม่เห็นประเทศไหนในโลกที่เขาสร้างได้ พอคุณฟิล์มเล่าให้ผมฟังปุ๊บ ผมบอกเฮ้ยฟิล์ม คุณรู้ไหมคุณกำลังทำอะไรเนี่ย คุณกำลังทำสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคนทั้งโลกเนี่ยเขายังคิด เอ็ม แอล ซี ไม่ได้ คืออะไรสี่เดือนที่ผ่านมาห้าเดือนที่ผ่านมา เราสามารถสร้างทีมงานของ เพ อ สร้างสมาชิกของเราให้มีรายได้เดือนละล้านแล้วทั้งหมด สี่คนนะครับทำสามสี่เดือนได้เดือนละล้านที่ไหนมีวะ ไอ้ที่นั่งอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับเดือนละล้านเนี่ยมันน้อยเกินไปครับ
บริษัท PayAll นั้นนะครับเป็นบริษัทของคนไทยพัฒนาแอปพลิเคชันโดยคนไทย นั่นคือความภาคภูมิใจของพวกเราทุกๆคน แต่บริษัท PayAll นั้นมีพันธมิตรทุกอย่างที่เป็น global เพื่อมาผนึกกำลัง แล้วก็ สร้างความแข็งแกร่งนะครับให้กับครอบครัวของเรา ตอนนี้ผมทุ่มงบนะครับที่จะเพิ่มในส่วนของ พี อาร์ เนี่ยหนึ่งร้อยล้าน ที่เอาไปนะครับทุ่มกับระบบ หกสิบ แล้วก็อีก สี่สิบ เนี่ยเชิง พี อาร์ ล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะไปทุกมุมไหนของประเทศไทยก็จะเจอสัญลักษณ์ของ PayAll
เวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วครับ ผมเฝ้ามองโลกและดวงดาวที่เคลื่อนคล้อยและเปลี่ยนแปลงในความเป็นไปของชะตาโลกชะตาเมือง สรรพสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ดับไปสิ้นไป คนรวยจนไป นักธุรกิจหลายท่าน หลายองค์กรไม่กล้าลงทุนอะไรใหม่ๆ มีกลุ่มธุรกิจเกิดขึ้นกลุ่มหนึ่งบนความรับผิดชอบในคุณภาพและบริการคือ เพย์ออล บนดวงชะตาที่นำมาเกิดในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลง ในยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ย่อมหมายถึงความมั่นคงที่จะก่อร่างสร้างตนบนดวงชะตาและดวงดาว บนดวงชะตาบนพื้นฐานของดวงดาวที่เปลี่ยนแปลง คุณมาร่วมงานกับเพย์ออลนั่นคือโอกาสอันเป็นอุดมมงคลโชคอันยิ่งใหญ่ ที่จะนำไปสู่ความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองบนความรับผิดชอบ และบนสิ่งที่เรียกว่าเกิดใหม่เชนเปลี่ยนแปลงนี่คือโลกที่เปลี่ยนแปลงบนความโชคดี เพราะฉะนั้น โหราศาสตร์เป็นอีกหนึ่งของข้อมูลที่ผมรักเลขานิเทศได้มีโอกาสโชคดีมาร่วมงานกับเพย์ออเพื่อจัดสรรข้อมูลในทางโหราศาสตร์จากประสบการณ์ ยี่สิบสอง ปี ให้คุณนักธุรกิจเพย์ออไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยรุ่งโรจน์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกับเพย์ออ ขอให้คุณโชคดีครับฟันธง